สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปในเรื่องของเกม Arknights ในกิจกรรม vigilo ตอนที่ 5 ซึ่งตอนหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นตอนสุดท้ายของกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเนี่ย ผมก็ต้องขอชี้แจงก่อนว่าที่ช่วงนี้หายไปนานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมติดงานข้างนอกอยู่ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้ทุกคนนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆ ยังไงก็ตามเราก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องในตอนนี้กันดีกว่าครับ เนื้อเรื่องในตอนนี้จะเป็นการเล่าเหตุการณ์ปัจจุบันสลับกับอดีตนะครับ อาจจะทำให้เกิดความงงอยู่เล็กน้อยนะครับ ผมก็เลยจะใส่เวลาเนี่ยคั่นไว้เป็นตอนๆนะครับ แยกเวลาอดีตกับปัจจุบัน ผมใส่ไว้ใน description นะครับ ก็ลองไปดูเผื่อจะหายงงกันได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าผมเล่าเรื่องในตอนนี้ออกมางงๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับคำพูดของฉันนั้นคงไม่สำคัญเท่าไหร่ เมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่อย่างอิสระในทุกช่วงเวลา ในตอนนั้นคุณจึงจะมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง ออกไปสัมผัสโลกกว้างด้วยตัวของคุณเอง อาจจะใช้เวลาหลายเดือนสักหน่อย เพื่อการสร้างความคิดในแบบของคุณเอง Kal'tsit ฉันหวังว่าเธอจะ 5:39 น.ที่ดาดฟ้าชั้นนอกของ rhodes island ด็อกเตอร์กำลังพูดคุยกับดร.Kal'tsit เกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ผ่านพบมาในวันนี้ Kal'tsit พูดถึงเรื่องที่เบสนำรายงานมาส่งเธอจากการปฏิบัติภารกิจเมื่อวานนี้ ภาพได้ย้อนกลับไปยังช่วงเวลาในอดีต ที่ศูนย์บัญชาการชั่วคราวของบาเบล สเกลได้กลับมารายงานถึงภารกิจที่ล้มเหลวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มันเป็นเรื่องที่หายากมากที่อดีตทหารรับจ้างฝีมือดีอย่างเขา จะทำภารกิจนี้ล้มเหลวอย่างไม่น่าให้อภัย เป็นการโดนกับดักง่ายๆ โดยที่ตัวของสเกลเอง ก็ไม่ได้ทันได้สังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติ ไม่ทันได้คิดว่ามันจะเป็นแผนลวงของศัตรู ทั้งหมดเป็นเพราะเขาเอง เขาตั้งใจที่จะรับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไว้คนเดียว ด็อกเตอร์ได้ตอบกลับตัวของสเกลไป การตัดสินใจครั้งนี้ของนาย ดูเหมือนว่ามันจะแปลกออกไปนะ แต่จากความผิดพลาดทั้งหมดที่นายได้ก่อในวันนี้ ไม่มีสมาชิกคนใดในทีมเสียชีวิต มันก็แสดงให้เห็นว่าการสั่งการระหว่างการล่าถอยนั้นน่ะเป็นไปด้วยความใจเย็นและมีระบบ เรื่องนี้ต้องขอชื่นชม แต่ทว่า นายก็รู้ดีว่าระเบียบของกองทหารจะสูญเสียไปทั้งหมด หากไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะให้รางวัล และเมื่อไหร่กันที่ควรลงโทษ แต่มันก็มีสิ่งที่ฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง ทำไมนายถึงให้ความสำคัญกับชื่อเสียงของเธอขนาดนั้นด้วยล่ะ ฉันอยากรู้เหตุผล จากนั้นสเกลก็ได้หันไปทางดร.Kal'tsit ถามถึงอาการของเพื่อนร่วมงานของเขาอย่างเลกาว่าอาการของเธอในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ดร.Kal'tsit ได้ตอบกลับมาว่าอาการของเธอในตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว พอได้ยินแบบนั้น สเกลก็โล่งอกได้อยู่พักหนึ่ง เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างออกไป แต่ก็ได้หยุดปากเอาไว้ก่อน ตอนนี้ในหัวของเขากลับสับสน ไม่รู้ว่าควรจะพูดเรื่องอะไรออกไปดี มันเป็นสิ่งที่ควรจะพูดออกไปจริงๆนะหรอ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจพูดมันออกมา ผมขอยืนยันว่าผมจะไม่ให้เลกาได้รับโทษใดๆเด็ดขาด จากนั้นสเกลก็ได้เล่าถึงอดีตของเธอคนนั้นออกมา พ่อของเลกาเป็นทหารรับจ้างที่เสียชีวิตระหว่างสงครามกลางเมือง แม่ของเธอก็เป็นผู้ติดเชื้อ และไม่สามารถหาเลี้ยงเธอได้ ฝ่าบาทเทเรซ่าทรงได้รับรู้ถึงเรื่องนี้ เลยตัดสินใจที่จะช่วยสนับสนุนครอบครัวของเธอ เธอตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพเพราะอยากที่จะตอบแทนบุญคุณของฝ่าบาท เธอเคยบอกว่าความต้องการเพียงสิ่งเดียวของเธอ คือการต่อสู้เพื่อฝ่าบาท ดังนั้น เป็นเหตุผลที่เธอยังคงมีชีวิตอยู่ ในคาสเดลนั้น เป็นเรื่องยากมากๆที่เด็กๆจะมีความปรารถนาหรือสิ่งอื่นใดที่จะปกป้อง พวกเขาถูกดูดเข้าไปในวังวนแห่งสงคราม และจากนั้นพวกเขาก็ตายให้กับมัน ด็อกเตอร์พูดว่า นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่นายต้องการจะรักษาชื่อเสียงของเธอไว้สินะ สเกลไม่ตอบอะไร ด็อกเตอร์ลุกขึ้นอย่างช้าๆ เอื้อมมือไปแตะไหล่ของสเกล นั่นเป็นสิ่งที่ด็อกเตอร์ Kal'tsit ไม่คาดถึง ด็อกเตอร์ได้บอกต่ออีกว่า การทำภารกิจที่ล้มเหลวในครั้งนี้จะไม่มีใครได้รับบทลงโทษใดๆ แต่นั่นก็จะนำมาซึ่งเสียงวิจารณ์ที่มีต่อความน่าเชื่อถือของเรา และนั่นเป็นสิ่งที่นายต้องเจอ และสุดท้าย นายสัญญากับฉันหน่อยได้ไหมล่ะ สเกล ว่าจะให้คุณค่ากับชีวิตตนเองและชื่อเสียง แบบเดียวกับเพื่อนร่วมงานของนาย สเกลสัญญา ภาพตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน ทั้งสองคนยังคงคุยกันอยู่ ดร.Kal'tsit ได้พูดขึ้นว่า Closure ได้มาคุยกับฉันเรื่องเกี่ยวกับลอนดิเนียม ไม่ว่าจะเป็นแผนการหรือสถานะของพวกเราที่นั่น เรื่องนี้คุณน่าจะไปคุยกับเธอนะ 11:27 น.ออฟฟิศของหัวหน้าฝ่ายวิศวกร rhodes island Closure ได้เรียกตัวของดร.Kal'tsit มาคุยที่ห้องของทำงานของเธอ Closure ได้เปิดประเด็นถามดร.Kal'tsit ไปว่า เธอตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับลอนดิเนียมได้หรือยังล่ะ Closure รู้ว่าดร.Kal'tsit ลึกๆแล้ว เธอก็อยากไปที่นั่น แต่เป็นห่วงความปลอดภัยของ rhodes island ความปลอดภัยของ rhodes island ต้องมาก่อนเสมอ Closure พูดต่อว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าสักวันหนึ่งเธอสามารถทำอะไรก็ได้ที่ใจเธอต้องการอย่างอิสระ ไม่ต้องมาทำเป็นไม่สนใจหรอก ฉันรู้ว่าเธอสนิทกับเทเรซ่าขนาดไหน เธอจะทำเป็นไม่สนใจเรื่องที่เกิดขึ้นในลอนดิเนียมจริงๆนะหรอ Kal'tsit Kal'tsit บอกว่าเทเรซ่าไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ฉันแค่สนใจผลประโยชน์ของ Rhodes Island เพียงเท่านั้น Closure มองด้วยสายตาสงสัยพลางพูดไปว่า ยังไงซะด็อกเตอร์ก็เป็นคนที่จะต้องจัดการเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ถึงด็อกเตอร์จะเปลี่ยนไปมากหลังจากสูญเสียความทรงจำ แต่การทำงานหนักของเขาก็เหมือนเดิมเป๊ะเลย ด็อกเตอร์คนเก่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งกระด้าง เธอชอบด็อกเตอร์คนใหม่มากกว่า จะว่ายังไงดีล่ะ ด็อกเตอร์คนเก่าก่อนที่จะสูญเสียความทรงจำเป็นคนที่จริงจังเกินไปนะสิ ฉันอยากจะแกล้งเขาบ้างเพื่อให้เขารู้สึกผ่อนคลาย โดยเฉพาะช่วงหลังๆ ที่ด็อกเตอร์ทำตัวแปลกๆออกไป Kal'tsit บอกให้ Closure หยุดพูดได้แล้ว เราจะไม่พูดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีก และห้ามให้เธอเอาเรื่องนี้ไปบอกกับตัวของด็อกเตอร์เด็ดขาด เธอพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เมื่อ Closure เห็นอย่างนั้นก็เลยเปลี่ยนประเด็นไปคุยเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องที่เธอต้องการจะปรับปรุงห้องปฏิบัติการ Closure ต้องการที่จะเสริมความแข็งแรงของผนังและพื้น ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงลอนดิเนียม Kal'tsit บอกว่านั่นไม่จำเป็น พื้นที่ในส่วนนั้นแข็งแรงอยู่แล้ว และไม่จำเป็นต้องปรับปรุงใดๆ Kal'tsit จ้องมาที่ Closure ด้วยสายตาที่ทำให้ Closure ถึงกับรู้สึกเย็นไปทั่วทั้งตัว ที่เธอต้องการจะปรับปรุงเพราะว่าในส่วนนั้นมีพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าไปได้ และยังคงเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความลับ Closure บอกว่าใช่ตามนั้นเลย แต่ Kal'tsit การเก็บความลับเยอะๆมันไม่ดีหรอกนะ สักวันหนึ่งเธออาจจะต้องแบ่งความลับให้คนอื่นได้รู้บ้าง ไม่ต้องแบกรับมันไว้คนเดียว ยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับเธอแหละนะ กลับไปที่ดาดฟ้าเช่นเดิม ทั้งสองคนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในวันนี้ ถึงจะวุ่นวายอยู่บ้าง แต่ก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี ที่ห้องปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ โอเปอเรเตอร์ medic ทำงานช่วยเหลือผู้ติดเชื้ออยู่ เธอคนนี้มีชื่อว่าอาริ เธอมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อว่า rhodes island กำลังเดินทางไปยังลอนดิเนียม เพื่อความปลอดภัยเธอต้องพาผู้ติดเชื้อ อพยพไปยังศูนย์การแพทย์อีกที่หนึ่ง ในเมืองคอนเนอร์ ที่นั่นมีอุปกรณ์ทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่พร้อมครบทุกอย่าง จากนั้น ดร.Kal'tsit ก็ได้เดินเข้ามา เพื่อที่จะช่วยขนย้ายผู้ติดเชื้อเช่นกัน เพราะนี่ก็เป็นงานหนึ่งของเธอ Kal'tsit ได้ขอเอกสารการตรวจร่างกายจากอาริ ผลของผู้ติดเชื้อคนนี้ออกมาในแนวทางที่ดี การแพร่กระจายของเชื้อลดลง ถือว่าเป็นข่าวที่ดี ผู้ติดเชื้อคนนี้กล่าวขอบคุณดร.Kal'tsit ที่ช่วยเหลือเขา Kal'tsit บอกว่า มันเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ จากนั้นเธอก็ได้นำเอกสารการขออนุญาตเคลื่อนย้าย ให้ผู้ติดเชื้อคนนั้นเซ็นรับรอง แต่ก่อนที่จะเซ็นรับรอง Kal'tsit ก็ได้บอกไปว่า โปรดอ่านเงื่อนไขด้วยเพื่อผลประโยชน์ของคุณ ผู้ติดเชื้อคนนั้นมองหน้า Kal'tsit แล้วก็ได้ยิ้มขึ้น แล้วก็ได้ตอบกลับไปว่า ส่งเอกสารมาเถอะฉันจะเซ็นรับรองได้เลย เพราะว่าเขา เชื่อมั่นในตัวของ rhodes island และก็บอกกับดร.Kal'tsit ไปว่า คุณทำงานอย่างหนักอย่างนี้ทุกวันเลย คุณทำงานเพื่อพวกเรา แต่คุณควรที่จะพักบ้างนะ Kal'tsit กล่าวขอบคุณ และเธอก็ได้ไปทำงานของเธอต่อ เนื่องจากวันนี้มีโอเปอเรเตอร์จำนวนน้อย และมีเวลาจำกัดในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อ เลยทำให้ทุกอย่างต้องเร่งรีบ แต่ในตอนนั้นด็อกเตอร์ก็ได้ออกมา พร้อมกับเข้าช่วยเหลือและเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อด้วยตัวเอง ผู้ติดเชื้อคนหนึ่งได้พูดขึ้นกับด็อกเตอร์ว่า คุณคือด็อกเตอร์อย่างนั้นหรอ คนที่หนูอาริพูดชมตลอดเลยใช่ไหม ไม่มีทางน่ะ ผู้บัญชาการคนนั้นมาด้วยตัวเองเลยงั้นหรอ Kal'tsit ก็เลยได้ตอบกลับไปว่า โอเปอเรเตอร์ของ rhodes island ทุกคน เต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ แม้แต่งานที่เล็กน้อยที่สุดเสมอ แม้ตำแหน่งผู้บัญชาการก็ไม่สามารถเปลี่ยนความจริงข้อนี้ไปได้ ทุกคนช่วยกันขนย้ายและรักษาผู้ติดเชื้อบางส่วน โอเปอเรเตอร์ฝ่ายโลจิสติกคนหนึ่งยังไม่คุ้นเคยกับการใช้เครื่องมือรักษา เป็นอุปกรณ์ละลายออริจิเนียมจากทางของไลท์แลบ เมื่อเห็นดังนั้น ด็อกเตอร์ก็เลยได้เข้าไปสอนถึงวิธีการใช้เครื่องมือชนิดนี้ Kal'tsit ประหลาดใจ ที่ว่าด็อกเตอร์สามารถใช้อุปกรณ์นี้ได้ เพราะตอนนั้นตอนที่มีการฝึกอบรมการใช้อุปกรณ์ ตัวของด็อกเตอร์ไม่ได้อยู่ด้วย เพราะว่า ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ที่ซากร ด็อกเตอร์ก็ได้บอกไปว่า ก็ไม่รู้สิ อยู่ดีๆ มันก็ผุดขึ้นมาในหัวน่ะ อย่างสุดท้ายเลยนะ โปรดใช้เวลาอยู่กับอามิยะด้วย เธอกำลังยุ่งอยู่กับการวางแผนการเดินทางไปยังลอนดิเนียม ถึงเธอจะเป็นหัวหน้าของ rhodes island แต่ยังไงซะ เธอก็ยังคงเป็นเด็กอยู่ 14:29 น.ศูนย์บัญชาการปฏิบัติการชั่วคราวของ Babel Kal'tsit กำลังพูดคุยอยู่กับเทซ่า ช่วงนี้เทซ่าทำงานเป็นอย่างหนัก หนักจนเกินไป ทั้งการประชุมที่มีความตึงเครียดสูง ดังนั้น Kal'tsit จึงเป็นห่วงเธอ และบอกว่าเธอ ควรที่จะต้องมีเวลาพักผ่อนบ้าง เพราะเธอเองก็เป็นผู้ติดเชื้อ ถ้าไม่อย่างนั้นทุกอย่างก็อาจจะแย่ลง จากนั้นด็อกเตอร์ที่ยืนอยู่หน้าประตู ก็ได้เดินเข้ามา บอกว่า สิ่งที่ Kal'tsit พูดถูกต้องแล้ว คุณควรพักผ่อนบ้าง เทซ่ากล่าวขอบคุณสำหรับทั้งสองคนที่เป็นห่วงเธอ แต่เธอก็ต้องขอโทษด้วย ที่เรื่องเกี่ยวกับการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เพราะว่าทุกคน ต่างก็อยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของเธอ แต่เธอก็รู้ว่าแผนการทั้งหมดของด็อกเตอร์ได้ถูกวางแผนเอาไว้อย่างดีแล้ว คุณเป็นคนที่ฉันพึ่งพาได้จริงๆ ด็อกเตอร์รู้ว่าเป้าหมายจริงๆในครั้งนี้ของเทเลซิสคืออะไร เขารู้จุดแข็งของเทเรซ่าและนั่น ก็เป็นจุดอ่อนเช่นเดียวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้ คือการที่เทเรซ่าเสียสละเพื่อช่วยเหลือชาวซาคัต เมื่อกองทหารของแอสคารอนมาถึงเมือง เขาจะได้เห็นถึงความพ่ายแพ้ที่เขาต้องพบเจอ ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังคุยกันอยู่ ได้มีเด็กหญิงสาวตัวน้อยที่แอบฟังอยู่ด้านนอกประตู เทซ่าสังเกตเห็น จึงได้เชิญชวนเด็กสาวคนนั้นเข้ามานั่งข้างๆเธอ เข้ามานั่งตรงนี้สิ ไม่มีใครว่าเธอหรอกนะ อามิยะ อามิยะกล่าวทักทายยามดึกกับทุกคน เธอบอกไปว่าได้ยินเสียงทุกคนคุยกันอยู่ เธอก็เลยลุกขึ้นออกมาดู พอมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอก็เห็นว่า แอสคารอนกำลังเตรียมตัวสำหรับการออกเดินทางไกล กับนักรบคนอื่นๆ ด็อกเตอร์บอกว่าพวกเขาต้องออกมาทำงานน่ะ อามิยะก็เลยได้แต่พูดว่า คุณแอสคารอนเคยบอกไว้ว่าเธอจะไม่ละสายตาจากฉันและองค์หญิงนี่คะ ฉันเป็นห่วงก็เลยแอบมาดูน่ะ พอเทเรซ่าได้ยินดังนั้น ก็เลยได้บอกไปว่า แอสคารอนไปตามแผนการของด็อกเตอร์ และแผนการของด็อกเตอร์ เคยล้มเหลวสักครั้งไหมล่ะ พออามยะได้ยินดังนั้น ทำให้เธอได้ยิ้มออกมาและบอกว่า ถ้าเป็นแผนการของด็อกเตอร์แล้วก็ ต้องสำเร็จแน่ๆค่ะ จากนั้นอามยะก็ได้ขอตัวเข้านอน เมื่ออามยะเดินออกไป เทซ่าก็ได้พูดถึงเรื่องความคิดของเธอ เธอบอกว่า เธอเคยกังวลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของ rhodes island ในตอนที่แอสคารอนไม่อยู่ ความปลอดภัยของเธอก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากความปลอดภัยของพวกเด็กๆและนักวิจัย แต่อย่างที่อามิยะบอก คุณทำให้เรารู้สึกถึงความปลอดภัยจริงๆ สิ่งที่คุณทำสำเร็จมันมาจากคำสั่งของคุณโดยไม่ต้องสงสัยเลย Kal'tsit ด็อกเตอร์ วันที่เราจะชนะสงครามในครั้งนี้ น่าจะอยู่ไม่ไกลแล้วใช่ไหม ภาพได้ตัดมายังเหตุการณ์ปัจจุบันอีกครั้ง Kal'tsit ได้ถามไปว่า ได้ฟังเรื่องที่เธอพูดอยู่หรือเปล่า ดูเหมือนว่า ในตอนที่ Kal'tsit พูดถึงเรื่องต่างๆ มันทำให้ด็อกเตอร์พยายามนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา แต่ยังไงก็ตาม เมื่อกลับสู่ปัจจุบัน ด็อกเตอร์ก็ได้บอกไปว่า แน่นอนสิ เขาฟังอยู่ จากนั้นดร.Kal'tsitก็ได้ถามคำถามคำหนึ่งกับดร.การมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริงมันหมายความว่ายังไงกัน คือการใช้ชีวิตตามเจตจำนงของผู้อื่นและสูญเสียเหตุผลที่จะเดินหน้าต่อไป นั่นนับว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ร่างกายที่ไม่หลงเหลือความทรงจำอยู่เลย นั่นยังนับว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า การต้องเลือกระหว่างทั้งสองอย่างนั้น คุณจะเลือกอะไรล่ะ ด็อกเตอร์ ได้คิด และตอบคำถามไปว่าคงจะเป็นตัวของตัวเองที่ไม่ใช่หุ่นเชิดและมีอิสรภาพ สายตาของ Kal'tsit จ้องมาที่คุณอย่างครุ่นคิด อิสรภาพมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่เสมอ หลังจากที่คุณตื่นขึ้นมาโดยสูญเสียความทรงจำไป ถูกบังคับให้ต้องต่อสู้และถูกบังคับให้เป็นสักขีพยานในโศกนาฏกรรมนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณไม่มีทางเลือกอื่นเลย ความทรงจำและความรู้สึกมากมายหลั่งไหลเข้ามาในตัวของคุณอย่างท่วมท้น แต่ในความทรงจำมากมายเหล่านั้น คำตอบของคุณก็ชัดเจนขึ้นมา ฉันจะสู้เพื่อ rhodes island ดร.Kal'tsit กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า คำตอบของคุณในตอนนี้ อย่าลืมมันซะล่ะ ถึงไม่มีใครเข้าใจมันก็ตาม ยังไงเราก็ต้องเดินทางกันต่อไปในเส้นทางนี้ ด็อกเตอร์ คุณจะพบเส้นทางของคุณเองเช่นกันในสักวันหนึ่งก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง Arknights กิจกรรม Vigilo ในตอนที่ 5 ที่มีชื่อตอนว่า Anterior นะครับ ที่มีความหมายในภาษาอังกฤษว่า before หรือก่อนหน้านี้นะครับ ก็ค่อนข้างตรงกับเนื้อเรื่องในตอนนี้ที่เป็นการเล่าเหตุการณ์ในปัจจุบันสลับกับอดีตนะครับ เหตุการณ์ในปัจจุบันก็คือตอนที่ด็อกเตอร์เนี่ยคุยกับดร. Kal'tsit ที่ด้านนอกระเบียง หรือว่าดาดฟ้าใน Rhodes Island นะครับ คือเหตุการณ์ปัจจุบัน และเหตุการณ์ในอดีตก็คือเหตุการณ์ที่เนื้อเรื่องเนี่ยตัดสลับให้เราเห็นไปฉากๆนะครับ มีทั้งเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ และก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่สมัย Babel นั่นแหละครับ ซึ่งในตอนเนี้ยมันจะเล่าเหตุการณ์งงๆหน่อย ผมก็เลยใส่ช่วงเวลาคั่นไว้เพื่อจะช่วยไม่ให้งงไปมากกว่านี้นะครับ และก็เนื้อเรื่องตอนนี้ ก็ตัวละครหลักเด่นๆเลยที่เราเห็นที่มีความสัมพันธ์กับด็อกเตอร์ก็คือด็อกเตอร์ Kal'tsit ในตอนนี้จะเน้นด็อกเตอร์ Kal'tsit เป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งในตอนก่อนหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของด็อกเตอร์ กับตัวละครอื่นๆนะครับ ไล่มาตั้งแต่อามิยะ กลุ่มของเอสหรือสเกล เทซ่าตอนนี้ก็เป็น Kal'tsit และในตอนหน้าจะเป็นใคร ก็ต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ ในคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปเนื้อเรื่องของกิจกรรม vigilo ในตอนสุดท้ายแล้ว ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม ARTEMIZ ขอตัวก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ